เอ็ม บี ยี่สิบ
ครับ
ของ McIntosh ประสิทธิภาพการใช้งาน
ใช่
นะครับ ฟังก์ชันการใช้งาน
ครับ
ครอบคลุม
ใช่ใช่
การเชื่อมต่อสะดวกสบาย
อืม
นะครับ การใช้งานที่ง่ายแสนง่าย เชื่อมต่อได้ทั้งแท็บเล็ตสมาร์ทโฟน
คุณผู้ชมครับทุกวันนี้นะครับการฟังเพลงโดยใช้ Smart Device เนี่ยนะครับส่งสัญญาณบลูทูธนะครับเพื่อที่จะให้ไป ออกที่ชุดเครื่องเสียงของเราเนี่ยถือว่าเป็น ระบบที่ เรียกว่าสามัญประจำบ้านก็ว่าได้นะครับใครๆก็มีการใช้งานกันแต่นั่นก็อาจจะเป็นแบบ Product ทั่วๆไปนะครับซึ่งอาจจะไม่มีความพิเศษอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมี Product ใหม่ล่าสุดนะครับจาก McIntosh นะครับมาแนะนำเรียกว่า Transceiver รุ่น เอ็ม บี ยี่สิบ นะครับเมื่อ McIntosh นะครับมาทำเครื่องส่งและรับสัญญาณบลูทูธนะครับย่อมไม่ธรรมดานะครับและวันนี้ผมอยู่ที่โชว์รูม KS Home Entertainment Plus นะครับสาขารัชดาอยู่กับคุณณัฐพงษ์ คึมยราชผู้จัดการโชว์รูมครับสวัสดีครับคุณณัฐพงษ์ครับ
สวัสดีครับคุณกฤษณะครับ
ครับวันนี้เรามีตัวใหม่ล่าสุดเนาะ เอ็ม บียี่สิบของ
ใช่ครับ Transceiver
Transceiver
Bluetooth
หน้าตานะอาจจะดูเรียบๆนะฮะแต่ว่าโอ้ประสิทธิภาพล้นเหลือ
ใช่ครับ ฟังก์ชันการใช้งาน
ครับ
ครอบคลุมการเชื่อมต่อสะดวกสบาย การใช้งานที่ง่ายแสนง่าย เชื่อมต่อได้ทั้งแท็บเล็ตสมาร์ทโฟนอะไรพวกนี้ครับ
ครับมองว่ามันเป็นเครื่องรับและส่งสัญญาณบลูทูธเนี่ยแต่ว่าพอมันอยู่ภายใต้แบรนด์
ครับ
McIntosh เนี่ย มันต้องไม่ธรรมดานะครับ
ถูกครับย่อมไม่ธรรมดาฮะ
นะครับคุณณัฐพงศ์ครับเอ่อเอาคุณสมบัติทางเทคนิคแบบ basic basic เพื่อให้คนเข้าใจก่อนนะ
เป็นบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ การเชื่อมต่ออยู่ในรัศมี สี่สิบหก เมตร เชื่อมต่อในระบบอนาล็อกต่อเข้าเครื่องเราเลย หรือถ้าเราจะต่อเข้า DAC มันก็จะมีดิจิตอลซึ่งดิจิตอลก็จะมีทั้ง
ครับ
in ทั้ง out มี อาร์ ซี เอ มี optic นะครับ DAC chip ก็
ไม่ครับครับ
สามสิบสอง บิต หนึ่งร้อยเก้าสิบสองกิโลเฮิรตซ์
และ เก้าสิบสองนอกจากนั้นก็จะมี Qualcomm เอ็กซ์ เอช ดี เป็นแบบ low latency low latency ก็คือว่ามันไม่มีการหน่วง
ครับ สัญญาณเสียงมันจะไม่ delay
จริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ผม รู้ว่า McIntosh ออกตัว เอ็ม บี ยี่สิบ
ครับ
แล้วก็ดูว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันน่าจะเหมาะกับใครนะครับ
อ่าครับผม
พอศึกษาไปศึกษามาจริงๆเหมาะกับทุกๆคนแหละนะครับ
ทุกๆคนนะครับ
ที่
อ่าไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับอ่าเน้นการใช้งานที่สะดวกสบาย
อืม ใช่ใช่
อ่าในการเชื่อมต่อด้วย
เพราะเพราะว่ามันใช้งานง่ายที่สุดแล้วเนาะ
ง่ายแล้วก็ที่สำคัญคือคุณภาพของเสียงครับ
ใช่ครับเออไอตรงคุณภาพของเสียงเนี่ย
ครับ
ดีมากๆนะครับเมื่อเมื่อกี้นะครับผมปกติเนี่ย
ครับ ครับ
เราไม่ค่อยได้ใช้งานบลูทูธอะไรเท่าไหร่โดยส่วนตัวผมนะครับ
ครับผม
แต่ว่าพอมาเจอเครื่องนี้ก็ทดลองเลย
ครับ
แล้วก็ทำง่ายก็ pairing เนาะ
ใช่ครับ
เปิดบลูทูธแล้วก็ pairing ก็จะเจอ เอ็ม บี ยี่สิบนะฮะ
ครับ ครับ
ก็เท่านั้นเองแล้วก็ผมก็เปิด Tidal ผมมีเป็นสมาชิก Tidal อยู่ใช่ไหมแล้วก็เปิดเพลงฟัง
ครับผม ครับ
ก็ออกจากเนี้ย system เนี้ยนะครับ
ครับ
ที่สำคัญคือว่าเสียงที่ออกมาเนี่ยนะครับแน่นอนว่ามันขึ้นอยู่กับ system ด้วยแต่ว่าการส่งสัญญาณเนี่ยลื่นไหลนะครับไม่มีสะดุดนะครับแล้วใช่แล้วก็เนื้อเสียงอ่ะไม่มีความเป็นดิจิตอลเลยอะนะมันอิ่มแล้วก็ฟังสบายๆครับ
อันอันนี้ใช่ครับ ครับ ต่อเนื่อง ถูกครับ เพราะว่าเพราะว่าสัญญาณ out ที่ต่อออกเนี่ยนะครับ
อืม
ออกมาเป็นแบบ balance
อืมเป็น balance ด้วยใช่ไหมครับ
ต่อสายเป็น balance นะครับ
แล้วก็ภาคอนาล็อกเนี่ยดีมากเลย
ครับผม
คือพูดง่ายว่า McIntosh เนี่ยเก่งในเรื่องของการทำพวกภาคอนาล็อกเอาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ครับ
พอมาอยู่ในเครื่องแบบนี้เนี่ยก็ทำให้หนึ่งใช้งานง่าย
ใช้งานง่าย
สองเสียงดี
สามอ่าไม่ไม่ไม่มีสัญญาณ feedback delay
ใช่ใช่ไม่ไม่มี
นะครับ
delay
อย่าง system ข้างหลังผมเนี่ย McIntosh เป็น
ครับ
system ใหญ่
ใหญ่เลยใช่
เป็น top สุดอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ผมก็เอามาต่อแล้วก็ให้คุณกฤษณะได้ลอง test เสียงเมื่อสักครู่เนี่ยมันก็ออกเสียงออกมาเต็มๆ
อืม ครับ
สมมุติว่าในในห้องเราอาจจะนั่งดูโทรทัศน์อยู่
ครับ
เกิดอีกคนหนึ่งอยากฟังเพลงเนี่ยนะครับก็เราสามารถที่เอา
อืมอืม
ซี ดี เครื่องเล่น ซี ดี ตัวหนึ่งนะครับ
ครับ
ต่อสัญญาณ digital out มาเข้า Input ที่ของอตัว
ครับ
เอ็ม บียี่สิบ
อืม
ตัวนี้นะครับ
ครับ
แล้วสามารถที่จะ pair ส่งสัญญาณไปที่หูฟังแบบบลูทูธ
หูฟังบลูทูธก็ได้ใช่ไหมครับหรือว่าถ้าเป็นที่อื่นๆอาจจะเป็นตัวลำโพง
นะครับ ใช่ครับ อ่าเป็นตัวลำโพง
ลำโพงบลูทูธก็รับรับได้ตรง
ใช่ครับ ผมสรุปง่ายๆนะครับ
อือฮึ
ตัวอ่า Transceiver
ครับ
เอ็ม บี ยี่สิบ ของ McIntosh นะครับ
ฮะ
สามารถที่จะใช้งานได้
ครับ
ทั้งเครื่องเสียงรุ่นใหม่กับรุ่นเก่า
อืม
นะครับ แล้วก็ได้ทุกแบรนด์
ครับ
สะดวกสบายในการเชื่อมต่อในการใช้งานนะครับ
อืม อ่า
แล้วก็อย่างที่บอกสามารถที่จะ pair ไปที่หูฟังบลูทูธก็ได้
ครับ อุปกรณ์ตัวเล็กๆแต่ว่ามีประสิทธิภาพสูงนะครับที่สำคัญมันใช้งานง่ายตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นไม้ตายเลยเป็นทีเด็ดเลยนะครับใครๆก็ใช้งานได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าสนใจนะครับจะมาทดลอง
มาทดลองฟังที่สำนักงานใหญ่
ดู ครับ
ที่ถนนรัชดาแห่งนี้ครับ แล้วก็สาขา ซี ดี ซี แล้วก็ที่ร้านบูมิเตอร์ที่ฟอร์จูน
บูมิเตอร์ที่ Fortune นะ
ส่วนเรื่องราคา
ครับ
นะครับ จิ๋วมาก
อ่าฮะ
หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย
เป็น McIntosh ที่ถูกที่สุด
ถูกครับ
<laughs> นะฮะ
เป็นตัวที่ถูกที่สุด แต่ประสิทธิภาพไม่ไม่ถูกครับ
ไม่ถูกพูดง่ายว่าเป็นอุปกรณ์ของ McIntosh ที่คุ้มค่าเงินจริงๆนะครับ
ครับผม
และ
แล้วก็สามารถเปิดรับจองเป็น pre-order อยู่ตอนนี้ครับ
อืม อ๋อเป็น pre-order อยู่ครับ
เพราะว่า มันมีของเข้ามาล็อตหนึ่งแต่เราขายออกไปหมดแล้ว
อืม อ๋อโอเคครับอืม
นะครับก็สามารถสั่งจองได้ทั้งเบอร์ออนไลน์หรือจะติดต่อมาที่ผมที่สำนักงานใหญ่แห่งนี้
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็ที่สาขา ซี ดี ซี แล้วก็ที่ Blue Meter
เบอร์โทรอะไรครับ
เบอร์โทรที่นี่ก็ศูนย์สอง
ครับ
สองเจ็ดหก สามศูนย์สามศูนย์ นะครับ
ศูนย์สองสองเจ็ดหกสามศูนย์สามศูนย์นะครับติดต่อคุณณัฐพงศ์
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ได้เลยนะครับผมนะ
ใช่ครับ นะฮะ
ก็ฝากไว้นะครับ
ครับ
ตัว McIntosh เอ็ม บี ยี่สิบ นี่ถือว่าเป็น Best Buy ของ
เป็น Best Buy
ของ McIntosh เลยนะครับ
ราคาไม่แพงจนเกินไป
ครับอืม
นะครับ การใช้งานที่สะดวกสบายผมเน้นย้ำนะครับ
ครับ
แล้วที่สำคัญก็คือเรื่องอตัว Low latency
ครับ
ไม่ต้องห่วงเรื่องการที่จะ delay แล้วฟังไม่สนุกนะครับ
ใช่ครับ
ขาดความต่อเนื่องอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาเรื่องนี้
ถ้าต้องการอุปกรณ์รับและส่งสัญญาณบลูทูธที่มีคุณภาพระดับ ไฮเอนด์ นะครับ คงไม่ต้องมองเออตัวไหนนะครับ นอกจาก McIntosh MB ยี่สิบ นะครับ เพราะว่าผมได้ทดลองใช้งานแล้วนะครับ ไม่ว่าในเรื่องของคุณภาพเสียงที่ถือว่าเยี่ยมยอดนะครับ แล้วก็รวมถึงการรับและส่งสัญญาณที่ไม่มีการ delay ของสัญญาณเลยนะครับ ก็ขอแนะนำอย่างยิ่งครับสำหรับ McIntosh MB ยี่สิบ ถือว่าคุ้มค่ากับราคาจริงๆครับ